เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าได้เห็นทหาร ทำนายว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีวาสนา ช่วงนี้คุณไม่ควรเอาตัวเข้าไปรับผิดชอบ หรือทำอะไรที่เสี่ยง ความรักคนโสดหัวใจจะบานพองโต มองอะไรก็สดใสแฮปปี้ไปซะหมด เพราะช่วงนี้มีแต่คนมารุมล้อมรุมจีบคุณกันให้ควัก ยังไงก็ค่อยๆเลือกไม่ต้องรีบ ส่วนคนมีคู่อาจมีปัญหากันบ้างในช่วงนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของลิ้นกับฟันที่ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร พยายามหาเวลาหมั่นเติมความรักให้กันบ้าง เพื่อชีวิตคู่จะได้มีสีสัน ดวงการเงินการงาน ในระยะนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์พอใช้ ไม่ควรให้ใครมาหยิบยืมเงินในช่วงนี้ เพราะอาจจะไม่ได้คืนหรือเป็นหนี้ศูนย์ ส่วนด้านการงานอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆ คุณควรจะต้องดึงเอาความสามารถออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ จงมีความมั่นใจว่าคุณทำได้อย่างแน่นอน ลดความใจร้อนใจเร็วลง และทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่ทำอยู่เลขมงคลให้โชค หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และ เจ็ดหนึ่งห้า ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ